กินข้าวร้อนๆกับข้าวร้อนๆกินกันเลย ว้าว เออน้องหล้าสิพาทุกคนไปกินข้าวกันค่ะ นี่แนวกินของเฮา เฮ้ย มองอะไร ฉันบอกให้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โว้วโว้ว มันดูฉันนะฉันกลัวมัน ต้องเดินหนีจากมันเอง ฉันกลัวมันมาก <laughs> คือแบบสรุปคือฉันหนีจากมัน เฮ้ย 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 บรรยากาศยามเช้าที่บ้านน้องหล้าค่ะทุกคนจะพอกับฝูงงัวฝูงควายเยอะมากเลย วันนี้เราอยู่เฮือนเนาะบ่ได้ไปไส อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าเลยทุกคน งัวควายโคตรหลายเลยเนาะอยู่บ้านเฮานี่ เขาเลี้ยงตามธรรมชาติเนาะ นี่เต็มอยู่ มีทั้งงัวทั้งควาย เลี้ยงตามธรรมชาติเลย อันนี้จะเป็นฝูงแบะ เฮ้ย เขาปล่อยตามธรรมชาติเลยนะทุกคน แบบว่าเขาเลี้ยงไว้ปล่อยจังซี่เลย ตอนแลงเขาก็มาเอา ตอนเช้าเขาก็ปล่อยออกมาเนาะ ปล่อยมากินหญ้ากินโยมแบบบ่ได้เคียนไว้หั้นนะ คันอยู่ในเมืองเขาเลี้ยงเขาสิเคียนไว้เนาะงัวควาย แต่ว่านี่เขาก็สิปล่อยแบบนี้เลย เฮ้ย มันเบิ่งเฮาเฮาก็ย้านมันแต่ว่า เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย โอ้ควายใหญ่มาก เฮ้ย เฮ้ย เลี้ยงแบบตามธรรมชาติเลย ปล่อยไปเลยทุกคน ยามเช้าก็ปล่อย ยามแลงก็มาเอาเนาะ อุ้ย อันนั้นงัว งัวตัวใหญ่มาก เบิ่งมัน นี่มันย่างมา คือ สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับสองสาวหล้าคือเก่าเด้อ มื้อนี้สาวหล้ามาอยู่ที่เฮือนครัวอย่างมืดมนมากเลย วันนี้น้องหล้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกินแบบบ้านๆ <laughs> เฮ็ดกินแบบบ้านๆสไตล์น้องหล้าเลยทุกคน แบบว่าเราอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ แนวกินแบบ บ้านเฮาเลยพี่น้อง น้องหล้าสิมาแกงไก่ใส่ยอดมักอึแล้วก็ใส่ดอกมักอึนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะตอนนี้เฮากำลังเข้าครัวเนาะ เป็นเวลาค่ำแล้วเนาะตอนนี้ เดี๋ยวน้องหล้าสิพาพี่น้องไปรับชมอาหารพื้นบ้านของน้องหล้าว่าสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ยังบ่ทันเคยได้กิน น้องหล้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกินแบบบ้านๆสไตล์บ้านน้องหล้าเลย เพราะว่าเฮาก็อยู่บ้านนอกเนาะพี่น้อง สิมาเฮ็ดแบบกินแบบสไตล์บ้านนอกเฮานี่แหละ แต่ว่าก็พอกินพอหยังอยู่เนาะ โอเคน้องหล้าสิพาไปเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้น้องหล้าสิเฮ็ดหยังกิน โอเคไปกันเลยจ้า คือวิธีการดังไฟอยู่ที่บ้านเฮาเนาะ ค่ำยามแลง ตอนนี้น้องหล้ากำลังทำการ คั่วไก่สิใส่ยอดบักอึเนาะพี่น้อง กำลังทำการคั่วเลยตอนนี้จ้า น้องหล้าสิพาเฮ็ดแนวกินบ้านๆหน้าตาแบบบ้านๆแต่ว่ารสชาติแจ๋วขนาดไหนพี่น้อง ทำการคั่วก่อนเนาะคั่วไก่ก่อนจ้าแล้วน้องหล้าสิใส่น้ำลงไปแล้วก็สิใส่ยอดมะอื้อใส่ดอกมะอื้อลงไปนำ นี่เลย นี่อันนี้จะเป็นการเฮ็ดกินหรือว่าการดังไฟ อยู่บ้านน้องหล้าสิประมาณนี้เนาะพี่น้องดังไฟใส่ฟืนเนาะ บ่ค่อยได้ดังถ่านได้หยังกับพี่น้อง นี่การดังไฟดังฟืนของเราก็ประมาณนี้ หลังจากเขาคั่วแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยทุกคนถ้าน้ำมันฟดเราจังสิใส่ผักลงไปเนาะมื้อนี้น้องหล้าแกงไก่ใส่ผักนะพี่น้องแนวกินบ้านๆสไตล์บ้านน้องหล้าเลยบ้านนอกคอกนาเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้องจ้ะ บ่มีหยังกินเนาะ สิมาเฮ็ดกินยามแลง สิมา คั่วไก่ต้มไก่ใส่ยอดมะอึพี่น้อง บ้านน้องหล้าก็แบบนี้แหละ นี่ เรือนครัวก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ทำการดังไฟแห้งๆถ้ามันฟดแล้วจึงสิใส่ผักลงไป นี่อันนี้ก็คือผักของเฮาพี่น้องเป็นผักที่ปลูกกับมือเลยนะ ปลูกเองกินเอง นี่ก็จะเป็นดอกดอกมักอึเนาะ หรือว่าผักทอง
มือเตะ
<laughs> อันนี้ บ้าน เอฟ ซี เอิ้นว่าหยังบ้านน้องละเอิ้นว่าแงะแต่ว่าภาษาลาวน้องละบ่ฮู้เด้อว่าเขาเอิ้นหยัง นี่จะเป็นยอดผักทองพี่น้องหรือว่ายอดมักอึเนาะ เฮาก็เด็ดแล้วก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาก็กำลังยังน้อยเลย นี่เลยค่ะเฮาสิมาแกงมื้อนี้ก็เป็นอาหารแบบพื้นบ้านเฮาเองเลย นี่ยอดมักบวบยอดมักอึ
แล้วก็สเตียก
<laughs> แล้วก็มีดอกมักอึนำเนาะ สิมาแกงมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังกินเนาะ กะแกงมักบวบนี่แหละเอ้ยไม่ใช่แกงยอดผักทอง ยอดมักอึเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่ามักอึ นี่เลยซ้ำนี่ก็แล้วแรงเลยนะพี่น้องนี่ มักอึกำลังน้อยเลย เฮาก็สิใส่ในหม้อลงไปเลย โอเคในตอนนี้น้ำเดือดแล้วหรือว่าน้ำฟดแล้วเฮาสิมาใส่ผักลงไปเลยจ้า ใส่ผักที่เฮาล้างแล้วเฮาก็ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ผักหลายๆเลยทุกคนใส่เบิดนี่เลย นี่เลย ถ้ามันยุบแล้วมันน้อยเนาะ ใส่เบิดเลยค่ะทุกคน เป็นแบบการหมักอีกแบบหนึ่งของสาวบนดอยที่แบบอาหารพื้นบ้านแบบนี้นะทุกคน เพราะว่ายอดมักอึนี่แบบแซ่บหวาน ถ้าเราลวกป่นปลาก็สิแซ่บเนาะ ถ้าเราแกงหรือว่าเราต้มเฮ็ดผักข้าวเปียกข้าวอีสังเราต้มใส่ก็แซ่บได้พี่น้อง ผักใส่กอกใส่ไก่ก็แซ่บคือกันเนาะ นี่การเฮ็ดกินของน้องหล้าก็เฮ็ดแบบบ้านๆเลยสไตล์น้องหล้าเลยเนาะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย ตามบ้านเฮานี่แหละ อยู่ตามมีตามเกิด พอแต่อิ่มปากอิ่มท้องก็พอแล้ว บ่ต้องเลิศต้องหรูอิหยังมากมายจ้ะทุกคน ขอแค่อิ่มปากก็ดีเท่าใดแล้วเนาะซุมื้อนี้อิหยังก็แพงนะพี่น้อง คันเราสิซื้ออันแนวดีๆมากินก็บ่มีเงินเนาะ เราก็ต้องกินตามแบบตามฤดูกาลของเรา คันมีเห็ดเราก็ไปหาเห็ดหาหน่อไม้เนาะ ช่วงนี้เราก็กินผลปลูกของเราอยู่ไร่เนาะ อันนี้ก็เป็นผักมาแต่ไร่ล้วนๆเลย อันนี้ก็อ่าหลานเพิ่นเก็บมาแต่ไร่อยู่ภูนะพี่น้อง เพราะว่าอยู่อยู่ภูมันมีหลายเนาะผักอันนี้ ยอดมักออกมักอึนี่พี่น้องมันมีหลายเพิ่นก็เลยเก็บมาให้เนาะ เพิ่นไปเสียหญ้าอยู่ภูพี่น้องเพราะอ่าน้องหล้าก็บ่ได้ขึ้นไปเนาะ ยังเสียหญ้าอยู่นี่เลย นี่ก็เลยมาแต่งกินเฮ็ดสู่ครอบครัวกินนี่แหละบ่มีหยังกินหลาย นี่ดังฟืนดังไฟแล้วก็เฮ็ดกินแบบตาม ตามเฮานี่แหละพี่น้อง ตามเฮามีนี่แหละ เฮามีหยังเฮาก็กินไปเนาะบ่ได้เลิศหรูบ่ได้มีหยังมากมายแบบว่าเออให้มันกินแนวแซ่บแนวนัวหยังคือคนอื่นนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีเฮาก็กินตามมีเนาะอ่าโอเค มีหยังก็กินไปเลยจ้ะทุกคน ซุมื้อนี้อิหยังก็แพงเนาะ ขอแต่อิ่มปากอิ่มท้องก็พอ ขอแต่แบบบ่หิวเนาะ แนวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแนวกินแบบนี้ก็ได้ แนวกินแบบบ้านๆบ้านเฮาเลยเนาะ แต่พ่อแต่แม่ก็พากินแบบนี้แหละ การดังไฟแบบนี้ก็ดีคือกันได้แบบจั่งบ่เปลืองเงินซื้อถ่านเนาะ เราก็แค่อ่าผ่าพื้นอิหยังประมาณนี้เนาะ ใช้แรงผ่าพื้นแต่ว่าเราก็ประหยัดเงินอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคน ใช้ดังไฟแบบนี้ก็เป็นการประหยัดอีกแบบหนึ่ง เราก็บ่ได้เสียค่าไฟแล้วก็บ่ต้องซื้อมาเนาะ เราเฮ็ดเองแล้วก็มาดังแบบนี้เลยทุกคน ถ่านก็ใช้ได้ไว้ปิ้งย่างก็ได้ได้พี่น้อง ถ่านที่เราดังไฟใส่พื้นน่ะเวลามันไหม้มันจะเป็นถ่านเนาะ เราก็สามารถเอาไปปิ้งไปย่างอิหยังก็ได้เลย นี่เป็นแนวกินของเรามื้อนี้ก็สิเป็นแนวกินแบบง่ายๆเลยเนาะทุกคนบ่มีหยังหลายเนาะ กินแบบอ่านี่ก็แซ่บคือกันได้พี่น้อง อยากให้พี่น้องมาซิมเด้ เห็นแบบนี้ก็รสชาติดีได้เพราะว่าเราก็ใส่ มักเผ็ดใส่เกลือใส่แป้งนัวเนาะพี่น้องใส่รสดีแล้วก็เรามาคั่วคั่วใส่ผักเทียมใส่หัวสิงไคเนาะคั่วใส่ไก่แล้วก็เราบัดสุกแล้วเราก็จั่งใส่น้ำใส่น้ำแล้ว เราก็จั่งมาใส่ผักแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะถ้าแต่ผักสุกเนาะแล้วเราก็สิซิมว่ารสชาติเป็นแนวใดรสชาติโอเคแล้วเราก็ปรุงแล้วก็กินข้าวเลยเนาะ นี่ถ้ามักอึนี่ยังบ่ทันสุกเทื่อใด เดี๋ยวน้องหล้าสิเป่าไฟลุกแห้งๆเลยทุกคน การเฮ็ดกินอยู่บ้านน้องหล้าก็ต้องใช้ความแรง <laughs> นี่แบบนี้เลยทุกคนอยู่บ้านนอกคอกนาเราก็ได้ ถ้าสุกแล้วเราก็มีแต่กินเลยเนาะ โอเค ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แนวกินของเราเนาะ เดี๋ยวน้องหล้าสิพาพี่น้องไปกินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้ นี่ แนวกินแซ่บๆแนวกินบานๆก็สุกส่ำนี้ละจ้าพี่น้องแนวกินของเราเนาะ แกงยอดมักอึจ้า นี่ใส่ไก่หน่อยนึงแซ่บเวอร์น้องหล้าสิพาทุกคนไปกินข้าวกันค่ะ นี่แนวกินของเรา ไปพี่น้องกินข้าวกันเลยค่ะ กินข้าวร้อนๆกับข้าวร้อนๆกินกันเลย ว้าว
แต่หู ไม่ไม่ ไม่หาดาวกูกันเลย
<laughs> เบิ่มไหมจองเวอร์
เกา
มากินข้าวทุกคนนี่ แกงมักอึค่ะ ว้าวน่ากินร้อนๆข้าวก็ฮ้อนๆมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ เอาละตาเบื่อละสลุบสลุบอ่ะเบื่อเบื่อ หน้ามา เบิ่งหน้ามา อาริวกินข้าวแซ่บบ่ โดย คนแบบภาษาลาวบ่เป็นแนวนั้นแหละ
โดย
อ่ะกินข้าวกินน้ำค่ะทุกคน
อยากพูด
อร่อย กินกับมือมันจังแซ่บ แม่ภาษาจังไรเนาะ
เออ โลกรองนะได้เมน้ำเปิงนี่ดองเล็กตะปูคอตีนำมาจับจะลวด นำมองเตือนไอ้หะงกวนตะมุดรถตอก
อันนกสมุดรถตักอย่างไร
อันกวานวะ จีมัดเป็นตามองเอ็นอะไร
มองเอเนวปังคักกันแล้วเนาะ
ฮะเตอันนังเนกตุบเพอ
ตาลืมรับกัน
น้ำเตี้ยนดังจะปั่นลืมลืมรถนะ